อ่าโอเคถือว่ารู้เรื่องมันจอดนอกวง อร่อยมันก็บอกเราซื้อมันอยู่นี้ปะ
ไม่อยู่ครับพี่
มันไปไหนอะ
ไม่กลับเลยมั้ง
ไม่กลับอะไรวะ
เขาไปห้าหมอไงพี่ไม่รู้กลับมายัง
อ๋อเออใช่มันโดนมันมันกัดมือไอ้กัดแขนตัวเองนี่ว่ะ
พี่โทษพี่
เขาเขาไปข้างในหมดแล้วครับพี่
ของของก็ยังไม่ได้เซ็ตนะพี่
ของยังไม่ได้เสร็จ
ร้อย
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วทำไมถึงไม่ได้เซ็ตอ่ะ
คนมันน้อยพี่
ดูคน
มีใครมีดีปะ
ไม่มีเพลเลยนะตอนนี้ยังไม่ถึง
ดู
ดิดูคนดิพี่ไปดูคนดิ
ใครนั่งรถใครนั่งรถประจำตำแหน่งของไอ้หวังนี่
ใครขึ้นคันนี้ตายนะยกเว้นเขาคนเดียวนะ
ทำไมวะเพื่อน
ตายแล้วเพื่อน
ทำไมอ่ะ เขาเป็นคนพิเศษของมึงเหรอ
ใช่
ว้า
มานี่มานี่มานี่มาใครจะเอาอะไร
ย
ไม่ทันหรอกพี่ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
กระเป๋าฟ้า
ไม่ไม่มึงก็ต้องเข้าไปวิ่งเข้าไปเลยงั้นน่ะมึงก็ลูกบ้าเข้าไปเลยตายก็ตายเข้าไปเลย
โยนโยนทิ้งแม่งไปเลยปะกูมีไอเดียเดียวอะมา เล่นให้เขาเสียของเฉยๆอะปะ โยโย่
ใช่ไหมพี่
ขาดยี่สิบคนก็แย่แล้วมันมันไม่ได้ขาดเยอะขนาดนั้น
ใช่ใช่
เอาพี่หวังเอาไปพี่หวังเอาไปตีทีเดียวตายสามคนตายหนึ่งไปไปไป
รีบมาด้วยมึงรีบมาด้วยรีบมาด้วยเอ็มดี เอ็มดีรีบมาด้วยเอาเอาเอ็มดีมาเอ็มดีกูเดี๋ยวชุบอยู่ชุบอยู่
ไหวไหว
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้อง
ฟิล์มยิงหลังฟิล์มฟิล์มยิงหลังฟิล์ม
แล้วเอ็มสวัสดีสวัสดี หามีดิน้อง
รีเฟกรีเฟก
มีด
ไกลกระดาเพิ่มมาชบไกลกระดาเพิ่มมาชบไกลกระดาเพิ่มมาชบดักมาดักมาไกลกระดาเพิ่มมาชบดักมา
แต่เข้าไปเพื่อนแต่เข้าไป
ไกลกระดาดักมาไกลกระดาดักมาไกลกระดาดักมาพี่ชบไกลกระดามาพี่ชบรีบมาด้วยเอ็มดีเอ็มดีรีบมาด้วยเอ็มดี
ไกลกระดาเลยเพื่อนไกลกระดาฮัลโหลไกลกระดารีบรีบรีบเสียงสู้ไปเสียงสู้ไปไกลกระดารีบเพื่อนเลยรีบเลยไหวไหวเรา
เฮ้ยกูจะตายโอ้กูตายเหี้ยอย่างฟรี ไอ้คุย
เอ็มดีเอ็มดีรีบมาเอ็มดี เอ็มดี
คุยกูเล่นอาวุธอย่างฟรี
เอ็มดีรีบมาหน่อยกูรีนิกกี้ไม่ไม่ใช่กูรีบิด
รีบเอาเยอะกว่า
รีนิกกี้รีนิกกี้รีนิกกี้
รีบเพื่อนเยอะ
เดี๋ยวมีเยอะเอ็มดีเอ็มดีรีบมาหน่อยรีบมาหน่อยอย่านี่อย่านี่อย่านี่
ไอ้เหี้ยโอ้คุยแล้วกู กูอยู่อย่างไกลเลย
ไหวแล้ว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 
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะเขาตายเยอะ
สวยพี่อยู่ไปอยู่ไปพี่สวยอยู่ไป
เปลี่ยนมีดเลย
ตาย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 
โอ้ยพี่โชว์กูโดนทีบตายไอ้เหี้ย พี่โชว์กูโดนทีบตาย
ธนาคารนี้เราขอนะเราขอขอขอ
พี่เปาผมบอกให้พี่เปลี่ยนมีด ผมไม่ชนะพี่จะตีหัวผม
ไม่เป็นไรหรอก เอ็มดีเลยเพื่อนเอ้ยกูรีบ
พี่เปาตีหัว
เดี๋ยวเฟกเองสวยสวยฟิล์ม
เอออย่างน้อยเข้ามาโยนๆนะดีกว่ามาถึงแล้วไม่ทำอะไร
โอ้ยเหี้ยประสาทกูเสียหมดแล้วเนี่ย
อุ้มเอาไปเลยหมดยัง
หมดแล้วมั้งหมดแล้ว
ขออนุญาตอุ้มนะ
เฮ้ยหมดยังข้างนอกอ่ะ
กำลังเม้มเลยสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยจัดให้วัน
ฮิโรชิฮิโรชิ
กำลังมันเลยโคตรมันอะ
ฮิโรชิยูโนวันดิสซูซีทองบุกแมงโคตรลิส
เชี่ยกูปรับ
กูลืมปิดเงาด้วยกูต้องปิดเงาแล้วด้วยกูไม่สนใจด้วย
เหี้ยโอ้โหผมกูแม่งผมแม่งไอ้เหี้ยแม่งตั้งแม่งรู้เลยว่าเพิ่งตื่น
ฮะนัดไหน
นัดเดียวไอ้ไอ้ใครอ่ะ
เออใช่ผมลืมแป๊บนึงนะผมบอกพี่ซีก่อนลืมไปโดมไม่ขึ้นอ้าวฝรั่งอยู่ไหนวะ
ฮิโรชิให้ชูไหมครับไม่ใช่กากินังให้ชูไหมครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณกากีนังด้วยครับขอบคุณมาก
กากินังด้วยครับขอบคุณกากินังด้วย
ชุบชุบพี่หมึกแล้วครับพี่
ชุบพี่มึก
ชุบพี่หมึกแล้วครับ
พี่หมึกคนไหน
มึกคนไหนวะ
นั่นนั่นไอเนี่ยครับกระเป๋าสีฟ้าฟ้าครับ
เป่าสี
เอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องชกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันหมดเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องชกก็ได้ครับ
ครับ
ชุบไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้องชกก็ได้ไม่ต้องชกก็ได้ครับ
ไปหาหมอนะพี่
โอเคโอเคได้เลยน้อง
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับบัสขอบคุณครับแอนโนนิมัสเอ้ยทำไมทำไมถึงไม่ไม่เปิดเผยชื่อของมากครับขอบคุณสามคลิปซ้ำผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แก๊งมึงบอกว่ากูยัง
เอาเอาเช็คชื่อไอ้ชุบเขาคนนึงดิ
ใช่ไม่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโรงพยาบาลกันหมดเลย
โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
มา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 
พี่หมึกขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณมากครับเป็นเจมดี
ขอบคุณนะ
ขอบคุณกากีนังทุกคนครับ
เมื่อกี้ใครขอบคุณไหมคะ
ไอ้หมึกช็อต
มึงอะดิโนรินว่าไงมึงนั่นแหละไอ้นี่อะไร
แก๊งมึงบอกว่าไม่มีเพนกูมีเพนประชาชนนับปะ
เอ้ย อย่าอย่านับเลยเอ้ยแล้วทำไมทำไมเราถึงไม่ใส่ของกันไว้ทีแรกวะเพราะคนมันน้อยเหรอเลยไม่เซ็ตไว้หรือว่าไง
ก็เห็นบอกไม่เล่นกันพี่ตอนแรก
ก็เห็นพูดกันเองว่าแบบจะเล่นไม่เล่นไม่มีใครนี่ไง
เอ้ยขอบคุณสี่สิบบาทครับพี่เจขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ชุบเขาหรอวะ
เฮ้ยไอ้เป็กมึงไม่มั่นใจไอ้เหี้ยไม่กล้าแทงตัวเองกูงง
มีสามศพ
คือแต้มต่อมันเยอะไปเหรอ
ไปไหนครับเรียกศพไปหน่อย
พี่ซี
ไอ้เป็ก
เรียกศพไปหน่อยครับ
แต้มต่อมันเยอะไปเหรอ
พี่แชมป์มันเยอะไปกูเกลือ
อ่า อ่าหมดอันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับนี่
ยังครับเลยสามคนครับ
หมดเดือน
ต้องให้เอ็มดีคนนึงเหลืออีกคนนึงครับเรียกศพไปหน่อยฮัลโหลครับเรียกศพไปหน่อยครับ
เฮียนี่เหม่อ
รอเอ็มดีเห็นศพไหมครับไม่ไหนครับเอ็มดี
ฮัลโหลครับ เห็นศพไปหน่อยครับ
เห็นเห็นเห็น
ไปหน่อยครับ
แม่เดี๋ยวโบโบอยู่นะเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
คิดมาคิดมาเอง
ใครเป็นไรเนี่ย
ใช่ใช่ถึงพื้นที่พอดี
เออลำยกลำแยกกันไม่หยุด ไหนใครพิมพ์อะไรกัน กูหาเมนไม่เจอมันพิมพ์ว่าอะไรวะ
ก็น่าจะพรุ่งนี้แหละที่มี
พี่เอาข้าวเช่าแลมโบย่างเลยย่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาจะไปเอาข้าววาโลด้วย
อย่าลาแลบหมอ
จะถามก่อนนะขออนุญาตถามนะว่าที่เหลือหายไปไหน
รีพีทอีกทีได้ไหมครับคุณหมอเมื่อกี้ผมหมอพูดว่าอะไรนะ
อ๋อคุณวอคุณวอครับคุณวอคุณวอ
คุยในมอคุณหมอยังเรียนอยู่เหรอครับอันนี้
เอาดีคุณหมออยู่มหาลัยอะไรครับเนี่ย
อืม
อ่าอยู่ปวสปีสองครับ
อ๋อ
มหาลัยผมอยู่ปวส
หมอรู้จักรังสิตไหมครับ
โอ้ อ่าอันนี้เคลียร์หน่อยครับ
ปะวงวงวงปะวงวง
วิแรปเปอร์ เจแรปเปอร์ด้วย
อ่าเดี๋ยวฉีดยารอสักครู่นะครับถ้าใครไม่ไหวก็ไปนอนเตียงก่อน
ฮัลโหลครับน้องโนรินโนรินจะมากี่โมงครับ
โนนินจะมากี่โมงวันไหนครับอ้วน
วันนี้ครับอ้วนวันนี้มีซ้อมนะครับที่วาทินิ่งเซิร์ฟห้านะครับอ้วน
อ๋อไม่ว่างอะดิ
ไอสัตว์ซ้อมตีหนึ่งมึงจะไม่ว่างจริงเหรอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับไปเขตโรงพยาบาลอยู่นะครับ
ซ้อมดึกซ้อมดึกเหรอวันเนี้ย
ซ้อมไอตอนเซิร์ฟดีอ่ะเพื่อนตอนห้าทุ่มอ่ะ
เซิร์ฟรีกี่โมงอ่ะ
เซิร์ฟเซิร์ฟวัดดีห้าทุ่มใช่ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งพรุ่งนี้เรามีลี่ไง
อยาก อยากซ้อมเหมือนกันว่ะเพื่อนแบบมันในนี่วะ
ได้ มันไอ้นี่คือ
ใครไม่ไหวก็นอนเตียงก่อนได้นะครับ
แม่ข้าไม่ค่อยสบายอ่ะเพื่อน
ไม่ไหวนอนเตียง
กูว่ามึงโกหกละ กูไม่ชอบ
น้องกูน้องกูป่วย
ถ้าไม่ไหวนอนเตียง
น้องสาวตัวเล็กกูป่วย
เอาดีอันนี้สาระมันเนี่ยเพื่อน
รอเล่นรอเล่นเพื่อน
โอเค
กูอยากอยู่กับสาวอ่ะเพื่อนเอากูตรง
เออก็เดี๋ยวจะตีหนึ่งให้กลับมาตีหนึ่งให้กลับมา
ฉีดยาครับฉีด
ฉีดยาหน่อยครับฉีดยาหน่อยครับ
เฮ้ยโออีโก้กันจัดเลยทำไมไม่นอนเตียงครับ
หมอครับฉีดยาเลยนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกูอยากกูอยากไปนอนเตียงแทนเอ้ยกูอยากไปฉีดยาละเอ้ยเอ้ยกูอยากไปฉีดยาให้แล้วมัน cancel ไงวะ
รู้ความมันมันแคนไม่ได้นี่พี่
ใช่เหรอมัน cancel ไม่ได้เหรอ
ใช่พี่ต้องรออย่างเดียวก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
ไม่ได้มานานจำกันได้หรือเปล่าครับห้าร้อยห้าสิบห้า
อะไรปั๊มเพจแล้วเพจมันเด้งกลับคืออะไรวะ
ปั๊มไม่ได้
ไม่ไม่ได้โอ้ยสวัสดีครับพี่โตจูขอบคุณสองพัน bit ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่โตจูขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วครับดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ใครจะ
แม่ยกของเราขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เงียบเพื่ออะไร
พี่โตจู full time อ่ะ
ขอบคุณครับ
ผมไม่เคยปล่อยผ่านอยู่แล้ว ลองไปเอาห้องติ๊กเอาดูให้ไม่ได้อีก เออพี่โซจูไม่เจอเลยอะ ไม่เจอพี่โซจู full time เลยอะไม่ full time สมชื่อนี่
อันบอกไปล่างเป็นฮิวมังกะไซ
เอาดี
ครับ
คุณหมอครับฉีดยาได้ไหมครับคุณหมอ
ครับได้
ได้ครับได้ครับเฉียเฉียใช่ไหมครับ
ยังครับฉีดฉีดคนนี้แล้วกันฉีดยาหน่อยครับคุณหมอ
อะไรครับอะไรครับอะไรแกแล้วบ้าง